สวัสดีทุกคนวันนี้ เราจะพามาดู กระดูกเอเลนหรือว่าซากงูยักษ์นั่นเอง นี่อยู่ที่นี่ฝรั่งเศส
วิชาอะไรอีกนะ
แสงนาแซนะมาได้
ไทย คณิต
อยู่ที่ไหนนะ
หกหกสี่สี่สามสามห้าห้าสี่สี่สี่สาม
อยู่ที่ไหนนะ ที่ดูก่อน
นี่ไงภาษาจีนงานอะไร
อืม
ฮะ
มันเป็น นี่ไง นี่ นี่เลย อืม วัด งูทะเล
สัปดาห์นี้ยังเป็นการทบทวนพินอินเรื่องสระอยู่ งานใหม่ครั้งนี้คือทบทวนวิดีโอสระ สามสิบหก ตัวจากลิงก์ ทำแบบทดสอบ cloze test เรื่องสระจากลิงก์ที่แนบมาด้านล่างกำหนดให้ทำดังนี้
นี่ บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเอเลนเยเกอร์
หนึ่ง cloze test ส่งได้หนึ่งครั้ง ส่งลิงก์ cloze test ที่บันทึกการส่งแล้วแนบไฟล์ส่งในสกูไบถ้าไม่
จริงๆมันก็เหมือนอยู่นะ อืม
ส่งจะถูกหักคะแนน วันที่ หก เปิดระบบเวลาปิดระบบเวลา หกโมง
น้องไม่ได้
ถ้าไม่ทำในเวลาที่กำหนด และทำหลังจากนี้จะถูกหักคะแนน ขอให้ทำได้เต็มที่
อ่ะ โอเคจบแล้วไปดูได้นะครับ นี่ พิมพ์ไปแค่ Sea Snake ก็ได้ไม่ต้องเป็น Jet Gas อะไรแหละ พิมพ์ไปแค่ Sea Snake แค่นั้นก็จบเลย ก็จะเห็นมันเองนะครับบ๊ายบาย